สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรินก็จะพามาดูรถคันนี้นะคะแบบเต็มๆคันค่ะ รถคันนี้คือ Benz สามร้อยห้าสิบ ดี หรือว่า Benz สามห้าศูนย์ ดี นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Benz ที่นำเข้าและประกอบนอกทั้งคันนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันแรกของไทยเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตัว Benz สามห้าศูนย์ ดี ตัวนี้เป็นตัวดีเซลนะคะ ซึ่งดีเซลเนี่ยออฟฟิศเราโชว์รูมเรา AMG Auto เนี่ยก็ชอบเหลือเกินที่จะเอาเข้ามานะคะ เพราะลูกค้าเนี่ยอยากได้และลูกค้าเนี่ยก็เรียกร้องนะคะ ที่อยากจะได้เบนซ์ตัวนำเข้าทั้งคันแบบนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเรามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ เราสามารถเปิดรถคันนี้ได้เพียงแค่แตะตรงมือจับและมันก็จะเด้งออกมานะคะ ให้เราเปิดแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นประตูดูดนะคะ และพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะคะ มากมายภายในรถคันนี้ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ ที่เก็บของเนี่ยถือว่าใหญ่มากนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Benz สามห้าศูนย์ ดี ตัวนี้เป็น Long Wheelbase นะคะ ที่เพิ่มไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ด้านในหรือด้านหลังนะคะสำหรับการนั่งและก็การเก็บของนะคะให้ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็นี่ตัวนี้เขามีกิมมิคเล็กๆนะคะ สามารถเก็บร่มได้นะคะ ด้านหลังแล้วก็ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะเปิดปิดอัตโนมัติเป็นไฟฟ้าได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านในนะคะก็หรูหราไม่แพ้ด้านนอกเลยนะคะ มีหนังที่เป็นสี Macchiato Beige นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีเทาที่เรียกว่า Magma Grey นั่นเองค่ะ ให้ความหรูหราที่ลงตัวมากๆนะคะ แล้วคันนี้นะคะก็ยังมี Sunroof นะคะที่เป็น Glass Sliding Door นะคะ สามารถเปิดได้นะคะ ที่สำคัญเลยที่ชอบมากๆนะคะของคันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวหน้าจอที่สามารถควบคุมได้หลายสิ่งหลายอย่างในรถคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงของคันนี้ค่ะ ซึ่งคือ Burmester นั่นเองค่ะ ที่สุดแห่งเครื่องเสียงเลยนะคะ อ่ะเรามาดูกันค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยทำอะไรกันได้บ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมือนตัวแท็บเล็ตนะคะที่เราสามารถเล่นได้ไม่ว่าจะเป็น Navigation การเชื่อมต่อโทรศัพท์ หรือว่าการเชื่อมต่อกับวิทยุนะคะ แล้วก็จะมี media ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีแอปต่างๆ มี Store นะคะที่เราสามารถซื้อแอปได้นะคะ และก็ที่สำคัญเลยนะคะ เกี่ยวกับรถของเรานั่นเองค่ะ การอำนวยความสะดวก setting ของรถ แล้วก็ข้อมูลของรถนั่นเองค่ะ และอีกหน้าจอหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราพบเจอในรถทั่วทั่วไปนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นจอ แอล อี ดี ขนาดเล็กที่อยู่ที่หน้าพวงมาลัยนะคะ และพวงมาลัยของเรานะคะ ก็เป็น multifunction ด้วยเหมือนกัน ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยครบเครื่องจริงๆนะคะ ออปชันเยอะแล้วนะคะ ความสวยก็ยังเยอะอยู่ด้วยนะคะ เพราะ detail ของรถคันนี้เนี่ยมีทุกจุดจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงคอนโซลหน้านะคะ ที่เป็นลายไม้สวยงามนะคะ แล้วตรงกลางเนี่ยก็contrast ด้วยตัวสีดำ gloss ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็สามารถเปิดปิดเก็บของได้นะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จนะคะ เป็น wireless charging อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเสียบ ยู เอส บี-C ได้อีก สอง รูตรงนี้ ที่สำคัญมีเพิ่มตรงนี้อีก สอง นะคะ ต้องบอกว่าเยอะไปหมดเลยนะคะคันนี้ แล้วที่ใต้จอนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม shortcut ต่างๆนะคะ ของรถคันนี้ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวเปิดปิดกล้องนะคะ ที่เราสามารถดูกล้องได้หลายมุมเลยนะคะ ของรถคันนี้นะคะ บอกว่าเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมว่าเห็นรถเรานะคะ ครบทุกมุมเลยจริงๆค่ะ และหลายท่านคงอยากทราบแล้วนะคะ ว่ารถคันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกว่าเราไปทำโพลเล็กๆมานะคะ สอบถามให้ลูกค้าเนี่ยหลายๆคนได้ลองเดาเอาว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ ต้องบอกว่ามีคนเดาไปถึง สิบเอ็ด และ สิบสอง ล้านเลย ต้องบอกว่าแพงขนาดนั้นนะคะ เอ เอ็ม จี ของเราเนี่ยไม่ขายนะคะ เราขายเพียง แปดจุดแปด ล้านเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะที่เป็นรถนำเข้าทั้งคันนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าประกอบนอกนะคะ วัสดุทุกชิ้นเนี่ยประกอบจากเมืองนอกทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วต้องบอกว่าเป็นวัสดุที่เกรดพรีเมียมมากๆ แล้วก็สวยมากๆ ที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าคุณรับน้องกลับบ้านไปวันนี้นะคะ คุณจะเป็นคนแรกในประเทศไทยนะคะ ที่ได้ขับรถ Benz สามห้าศูนย์ ดี นั่นเองค่ะ ใครที่ถูกใจการรีวิวในวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ วิดีโอนี้แล้วก็เพจของเราเอาไว้นะคะสำหรับข่าวคราวอัปเดต แล้วก็สต็อกอัปเดตที่เราจะมานำเสนอกันในเพจของเรานะคะสำหรับวันนี้รินต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ